รีวิว Er6n นะครับคันนี้นะครับ ต้องมารีวิวข้างนอกนะครับ ท่อมันดังนะครับ รีวิวในหมู่บ้านไม่ได้ครับ ยางหน้ายางหลังพอใช้นะครับ ชุดสีนะครับ พอใช้นะครับ มีริ้วรอยนะครับ ขีดข่วนทั่วไปนะครับ แล้วก็มี จอดแปะตรงนี้ มีรอยแปะขีดข่วนทั่วไปนะครับ ระบบไฟติดครบนะครับ ระบบเบรกสมบูรณ์นะครับอันนี้ ระบบเบรกใช้ได้นะครับ ปัญหานะครับ มีปัญหาอยู่ก็คือ นะครับ ไมล์ดูได้ แต่มันเริ่มจางนะครับ แล้วก็ปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไฟ FI มันโชว์นะครับ เจ้าของเดิมแจ้งว่าไปเปลี่ยนท่อมานะครับ แล้วเซ็นเซอร์ตัวไหนมันหลุดมันอะไรสักอย่างนะครับ ไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับ เรื่องไมล์ก็ซ่อมประมาณ 500-600 นะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ ตัวนี้เป็นฝาน้ำมันดาวนะครับ ฝาน้ำมันแต่งนะครับ ฟังเสียงเครื่องนะครับ ไฟเลี้ยวไฟอะไรติดครบเครื่องเงียบดีนะครับ ท่อยังนุ่มๆนะครับ ก็เลยได้รีวิวข้างนอกนะครับ ดูรถได้ที่บางบัวทองนนทบุรีนะครับ ฝากติดตามเฟซน้องก้าวน้องเกลด้วยนะครับ ติดต่อ 0851094650 นะครับ ขอบคุณครับ ลั่นๆนะครับอันนี้ เข้าหมู่บ้านต้องเบาๆ